สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีการต่อนะครับ ดอกลำโพงนะครับ แบบอนุกรมนะครับ อนุกรมก็คือการต่อเรียงกันนะครับเนี่ยครับบวกนะครับ มาเข้าบวกนะครับ จากลบนะครับ ไปเข้าบวกนะครับ แล้วจากลบก็มาที่ลบที่แหละที่แอมนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ที่ผมสาธิตก็จะเป็นซับวูเฟอร์นะครับ ทั้งกลางแล้วก็ซับวูเฟอร์นะครับ ก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการต่อก็เบื้องต้นเราต้องมีสาย ก่อนนี่นะครับต่ออนุกรมใช้สายเส้นนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็สายเดี่ยวหนึ่งเส้นนะครับโอเคนี่นะครับ เริ่มจาก บวกนะครับ เมื่อตะกี้นะครับ เริ่มจากบวกนะครับ เริ่มจากสายบวกนะครับ เข้าที่ดอกลำโพงนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มันจะมีขั้วนะครับลำโพงจะมีขั้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เขาจะมีสัญลักษณ์เขียนไว้นะครับ บวกลบนะครับ ในคลิปนี้นะครับ แดงนี้ผมกำหนดให้เป็นบวกนะครับ แต่ทีนี้มันจะมีสีเหลืองปนมาด้วย ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเนาะโอเคนะครับ ตอนนี้เข้าบวกนะครับ แดงเข้าบวกนะครับ ออกลบนะครับ มีออกลบนะครับ ออกขาลบนะครับ โอเคนะครับ จากลบนะครับ มาเข้าบวกนะครับ จากลบมาเข้าบวกนะครับ แล้วก็จาก ขาบวกขาลบของอีกดอกหนึ่งนะครับ ก็ไปเข้าที่ลบที่แอมนะครับนี่ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับฉะนั้นเราก็จะได้เป็น ฝั่ง สีแดงนี่เป็นลบฝั่งสีแดงนี่เป็นบวกนะครับ นี่นะครับ แถบแดงนี้ผมให้เป็นบวกนะครับโอเคแถบที่ไม่มีแถบนี้ผมให้เป็นลบนะครับโอเคนะครับ โอเคแล้วก็ต่อที่แอมนะครับที่แอมก็จะมีเขียนบอกไว้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับที่ผมใช้สาธิตนี่คือเป็นซับวูเฟอร์นะครับผมก็จะต่อที่ช่องซับวูเฟอร์นะครับ ก็คือ ฝั่งแดงนะครับ ฝั่งแดงนะครับ บวกนะครับ แล้วก็ฝั่งที่ไม่มีขีดนะครับ ผมให้เป็นลบผมกำหนดให้เป็นลบนะครับ ก็จะต่อลักษณะนี้นะครับ เสียบเข้าช่องแบบนี้นะครับโอเค แล้วก็เสียบเข้าไปเลยฟึบจบนะครับ แค่นี้นะครับแค่นี้การต่อลำโพงแบบอนุกรมนะครับณตอนนี้เรายังไม่ได้พูดถึง เรื่องของค่าโอห์มนะครับ แล้วก็ค่ากำลังวัตต์นะครับ แต่นี้คือเราพูดถึงเฉพาะการวิธีการต่อ เฉยๆนะครับ ตอนนี้เป็นจบนะครับ วิธีการต่อลำโพงแบบอนุกรมนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่ครับที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับรบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้าน iStation นะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับสามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเราคิดราคากันเองนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ